รู้แบบนี้ไม่ซื้อดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นของที่ไม่ซื้อใช้ซ้ำๆใช้แล้วไม่ค่อยถูกจริตกับตัวเอง มันไม่ได้รอดเบอร์นั้น
เธอทำไมหน้าเธอลอยจังวะทำไมเธอดูแบบหน้าเทาๆวะ
มีแบบว่าเป็นพวกว้า ทุกคน มันหยดลงเสื้อผ้าแอมด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรากลับมาพร้อมนะคะกับ ไฟว์ item ที่ใช้แล้วไม่ค่อยชอบนะคะ หรือว่ารู้สึกเสียดายตังค์ตัวเองนั่นเอง ซึ่งแอมมาบอกก่อนนะว่าแต่ละคนเนี่ยใช้บางอย่างเนี่ยอาจจะมีคนที่ใช้แล้วชอบไปเลยนะคะ กับใช้แล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบหรือว่าใช้แล้วรู้สึกไม่ค่อยถูกกับตัวเอง คลิปวิดีโอนี้ก็เลยบอกนะคะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ หน้าแอมนะคะ หรือว่าผิวแอมเนี่ยเป็นคนผิวผสมนะคะจะมันบริเวณช่วง T-zone ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย ชิ้นแรกเนี่ยนะคะ เราไปซื้อมาเนื่องจากเราเห็นกระแสของคนรีวิวเยอะมากแล้วเรารู้สึกว่ามันดีจริงหรือเปล่านั่นก็คือแป้งของกระแตนะคะทุกคนอ่ะให้ดูใกล้ๆ อันนี้เนี่ยคือแป้งติ้นกระแตนะจ๊ะที่เขาบอกว่าเป็น บี บี ที่เกลี่ยไปแล้วเนี่ยหน้าเนียนสามารถใช้ได้กับทุกสีผิวเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบมูสมูสประมาณนี้นะคะ ซึ่งเวลาทาไปเนี่ยมันก็จะเนียนจริงทุกคนแต่อารมณ์เนี่ยมันจะคล้ายๆเนื้อครีมใยไหมสมัยก่อนนะคะพวก บี บี ใยไหมที่ทาแล้วหน้ามันจะเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยสังเกตหน้าแอมนะคือหน้าแอมเนี่ยปกติแอมจะไม่ได้มีปัญหาสิวไม่ได้มีปัญหาแบบพวกรอยดำรอยแดงเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าใช้น้องคนนี้ไปเนี่ยแอมยังรู้สึกว่าเขาไม่ได้ปกปิดการคุมมันที่เขาบอกว่าติดทนนานทั้งวันเนี่ยพอตอนเย็นปั๊บคือหน้าเยิ้มเลยอะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคือสีที่เขาเขียนบอกว่าใช้ได้กับทุกสีผิวเนี่ยพอเอาจริงแล้วคือมันไม่ได้รอดเบอร์นั้นนะแล้วก็วันที่แอมใช้น้องคนนี้ไปนะคะคือวันที่แอมไปกินยำนะคะกับหนูหลี่และหนูหลี่ก็ทักว่า
เธอทำไมหน้าเธอลอยจังวะทำไมเธอดูแบบหน้าเทาๆวะอะไรเงี้ย
แอบมีความแบบว่าเสียความมั่นใจนิดนึงซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ผิวเข้มกว่าแอมอะ ไม่รอดนะทุกคนแนะนำว่าใครที่ผิวขาวผิวเหลืองนะคะหรือว่าผิวประมาณ เอ็น ซี ยี่สิบ เอ็น ซี สามสิบอะใช้ได้นะส่วนเนื้อของผลิตภัณฑ์เนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่าเนื้อเขาจะเป็นมูสมูสนะคะความเกลี่ยง่ายเนี่ยดีมากๆนะคะรู้สึกว่าจะราคาประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามั้งถ้าจำไม่ผิดแต่จริงๆว่ารองพื้นนะคะถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นพวกรองพื้นแบบหลอดเช่นแบบ L'Oreal หรือรองพื้นของ Maybelline อะไรอย่างเงี้ยราคาขวดหนึ่งเนี่ยมันจะมีประมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะคะราคาก็สามร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทประมาณนี้แต่อันเนี้ยด้วยราคาห้ากรัมอะเนาะมันก็ไม่ได้ถูกนะคะทุกคนต่อมานะคะชิ้นที่สองชิ้นนี้เนี่ยทุกคนอาจจะแบบอึ้งไปได้เพราะว่า
จริงเหรอทำไมพี่ไม่ชอบเห็นมันแบบโฆษณาเยอะมากเลยนะ
เพราะว่าเราเนี่ยลองในไลฟ์ Facebook Page นะให้ดูเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำแกะรีวิวนะคะนั่นก็คือ cushion ของญาญ่าทุกคนซึ่งอันเนี้ยจะเป็น cushion นะคะ The Face Shop นะคะที่เขาเนี่ยดังมากๆเลยโดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่า packaging ของเขานะคะแล้วก็พัฟของเขาเนี่ยดีมากทุกคนคือเป็นพัฟที่แบบโคตรจะดีสีที่แอมใช้นะคะจะเป็นสีเบอร์ยี่สิบห้านะคะคือเป็นสีเบอร์เข้มสุดของเขาเจ้า cushion รุ่นนี้หลังจากที่แอมใช้ไปแอมรู้สึกว่าผิวเขาอะคือเขาทำมาแบบฉ่ำมากด้วยความที่แบบเขาฉ่ำมากๆอะค่ะมันเลยกลายเป็นว่า ใช้ระหว่างวันเนี่ยคือหน้าเยิ้มเป็นสังขยาเลย เนื้อของเขาเนี่ยถ้าเกิดตบๆลงไปเนี่ยมันจะมีความแอบหนักนะทุกคนและด้วยความที่มันเยิ้มหรือว่า สารบำรุงเขาเยอะเนี่ยทำให้หน้าเนี่ยมันดูเมือกเมือกยังไงไม่รู้นะคะ คือเนี้ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเวลาที่แอมใช้เนี่ยแอมนะคะจะใช้ใช้ลงกับแป้งฝุ่นนะเพราะว่าใช้เดี่ยวๆเนี่ยรู้ตัวเองเลยนะคะว่าไม่รอดแน่นอนจะบอกว่าปกติเนี่ยเวลาที่เราทา cushion ของอะไรก็ตามมันจะอยู่ประมาณ สามถึงห้า หก ชั่วโมงประมาณนี้ยังอยู่แล้วรอดนะทุกคนแต่อันเนี้ยก็คือผ่านไปเนี่ยประมาณสามชั่วโมงวันที่แอมทาออกไปนะคือแอมเนี่ยไปจิบไวน์กับเพื่อนนะคะเมื่อนานมาแล้วนะแล้วก็ไปเนี่ยแค่สามชั่วโมงนะคะแล้วร้านไวน์เนี่ยเป็นร้านที่แบบติดแอร์ทุกคนแต่สรุปว่าพอกลับมาค่ะก็คือหน้าเนี่ยมันลอยนะคะแล้วก็มันแอบเทาๆนิดนึงนะแล้วก็หน้าเนี่ยเยิ้มด้วยนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งสามชั่วโมงเองอะถ้าใครที่ขาวกว่าเนี่ยแอมว่าใช้ได้และคนเนี่ยที่จะเหมาะกับ cushion รุ่นนี้แนะนำนะคะว่าต้องเป็นคนผิวแห้งนะคะผิวแห้งเนี่ยแอมว่าใช้แล้วผิวน่าจะดูสวยมากเพราะว่ามันจะฉ่ำๆนิดนึงแอมเนี่ยเอานะคะตัว refill ไปให้น้องๆที่แอมรู้จักใช้นะเพราะว่ามันก็จะมี refill แถมมาด้วยใช่ไหมสรุปว่าน้องที่แบบรู้จักกับแอมอ่ะเขาก็พูดเหมือนกันว่าพี่แอมมันใช้แล้วมันมันสังขยามากเลยคือเขาใช้แล้วก็ไม่รอดเหมือนกันค่ะก็เลยกลายมาเป็นของที่แอมใช้และแอมแบบไม่อินแล้วก็ไม่ชอบอันนี้นะคะไปซื้อมานะคะจากในสำเพ็งทุกคนนี่เป็นรองพื้นนะคะของแบรนด์ Ashley หรือ Ashley เนี่ยแหละแบรนด์นี้เขาจะดังนะคะพวก Eyeshadow พวก Blush On ที่แบบราคาไม่แรงมากนะคะซึ่งอันนี้แอมซื้อมาในราคาที่ไม่แรงเช่นกันแต่ที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยมีถึงเบอร์ห้านะคะทุกคนเบอร์ของเขาเนี่ยทำมาได้ดีนะคะแล้วก็เฉดสีดีตอนเกลี่ยลงไปตอนแรกนะคะจะบอกว่าผิวเนียนดีมากๆแต่ พอครบประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะจะบอกว่าผิวเนี่ยสังขยามากทุกคนซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นตัว บี บี Concealing ด้วยนะคะแล้วก็ Brightening อืมก็คือมาครบจบอันเดียวเลยใครที่ผิวมันผิวผสมนะคะใช้แล้วไม่รอดแน่นอนเพราะมันมันมากๆเลยนะคะแล้วก็สีเนี่ยมีการออกซิไดซ์นะคะคือสีเปลี่ยนนะคะหลังจากที่เราใช้ไปแล้วด้วยนะก็เลยกลายเป็นของที่หยิบใช้แค่ประมาณครั้งสองครั้งนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลยนะเพราะว่าใช้แล้วแบบหน้าสังขยามากเลยนะคะต่อมานะคะเป็น item ที่สี่กันบ้างนะคะ item ที่สี่เนี่ยปกติแล้วเนี่ยแอมจะเป็นคนที่ติดขนตานะคะหรือว่าแต่งหน้าเต็มเนี่ยให้ดู แต่งหน้าเต็มนะคะเกือบทุกวันเลยนะคะแต่ว่าของชิ้นนี้เป็นของที่เราซื้อใช้แล้วแบบเรารู้สึกว่า ใช้ที่ไรอ่ะมันก็จะทำให้ขนตาเราอ่ะติดอยู่ไม่ทนทั้งวันแล้วก็หัวตาชอบเด้งใครที่ติดขนตาจะรู้ว่าแบบหัวตาเด้งแล้วมันจะรำคาญมากทุกคนกาวติดขนตานะคะของแบรนด์บอกต่อนะทุกคนซึ่งสภาพเนี่ยมันก็จะแอบแบบกังๆนิดนึงนะเพราะว่าใช้จริงนะคะแต่ว่ากาวของเขาอะแห้งค่อนข้างเร็วเอาจริงๆว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเราอะใช้ขนตาปลอมของบอกต่อเนี่ยหลายรุ่นมากแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าของเขาดีจริงแล้วก็จะมีพวกสติกเกอร์ติดตาสองชั้นนะคะที่ดีแต่ว่าพอกาวติดขนตาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันชอบหลุดระหว่างวันแล้วก็บางทีเนี่ยไม่ได้หลุดแค่หัวตาปลายตาก็หลุดทุกคน ก็เลยเป็นของที่เราอะซื้อมาแล้วเนาะเราก็ต้องใช้ใช้ไปแต่ว่าเวลาที่ใช้อันเนี้ยก็คือแอมอาจจะพกอันเนี้ยออกไปข้างนอกด้วยกาวติดขนตาที่ใช้แล้วชอบมากแล้วก็ใช้หมดประมาณแบบ ห้าหก อันแล้วก็คือของคอสลุกอันนี้คือติดแบบอยู่ทนนานหัวตาไม่หลุดไม่เด้งแล้วก็ช่างแต่งหน้านะคะใช้อันนี้กันเกือบหมดเลยนะเพราะมันดีมากทุกคนมาถึงชิ้นสุดท้ายนะคะไวเวอร์นะอันนี้เนี่ยเราไปซื้อมานะคะจากตอนที่เราไปอังกฤษนะคะเพราะว่าเห็นว่าเขาเป็น best seller นะคะแล้วก็ขายดีนะคะก็เลยไปซื้อมาซึ่งราคาที่ซื้อมาเนี่ย ราคาไม่แพงนะประมาณสามร้อย สองร้อยกว่าบาทนะคะมันคือเจ้าตัว cushion นะคะแปะหัวเหม่งฟังไม่ผิด cushion แปะหัวเหม่งเป็นของการนิเย่นะคะแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่มีขายในไทยนะทุกคนที่แอมใช้แล้วไม่ชอบเนี่ยเพราะว่านี่เดี๋ยวให้ดูนะคะหัวของเขานะคะจะเป็นหัวแบบนี้เป็นหัวแบบน้ำๆแบบนี้ค่ะและแอมก็คิดว่าเฮ้ยตอนแรกทาออกมาเนี่ยพอเป็นน้ำๆมันน่าจะติดดีหรืออะไรสรุปว่าเวลาทาแล้วมันเปื้อนทุกคนอ่ะให้ดูนิดนึงอันนี้นะคะเป็นหัวแบบนี้แล้วเวลาที่ทาเนี่ย เห็นปะ มันเป็นแบบนี้แล้วมันจะทาไงอ่ะคือมันทาอย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นแบบเส้นๆแล้วมันก็กลายเป็นแบบผมเราอ่ะมันเยิ้มไปด้วยเออมันก็ต้องขยี้ขยี้นะคะแล้วมันกลายเป็นว่ามือเราอ่ะต้องเปื้อนไปด้วยทุกคนเนี่ยเห็นปะมันดูแบบตลกเป็นน้ำเยิ้มๆยังไงไม่รู้แล้วก็ทำให้บริเวณโคนผมของเราอ่ะมันเปียกไปด้วยทุกคน แอมก็เลยแบบใช้ไม่กี่ครั้งเองแต่ว่าบางทีอ่ะที่แอมจะใช้อย่างงี้ใช่ปะเนี่ยแล้วจะบอกว่ามันเป็นคราบด้วยนะเป็นคราบแบบหนักมากนะคะบริเวณมือแล้วก็หนังหัวนะสมมติเราถักเปียหรืออะไรคือมันเห็นเป็นคราบเลยทุกคนแอมก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยทำไมมันไม่ดีเหมือนแบบ ที่ดูที่เชฟว่ามันเป็น best seller ว่ะแอมถึงบอกว่าบางทีแอมซื้อมาเพราะว่าเห็นว่าคนนู้นคนนี้เขาใช้แล้วมันอินมันดีหรือใช้แล้วแบบรีวิวเยอะแต่พอสรุปว่าเราพอมาใช้จริงๆแล้วมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเออแอมก็จะใช้แบบวิธีการใช้นะคือ จะแกะน้องเขาออกมานะคะแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นพวกว้า ทุกคนมันหยดลงเสื้อผ้าแอมด้วย คือจะบอกว่าเวลาที่แอมใช้อย่างนี้ใช่ไหมคือแอมอะจะเปิดน้องเขาออกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็จะเอาแปรงแต่งหน้าที่แอมไม่ใช้แล้วอะจุ่มๆแล้วก็ค่อยๆปัดนิดนึงแต่ไม่ได้ปัดเยอะนะเพราะกลัวมันเปื้อนแล้วมันจะเป็นคราบๆไงแต่ซื้อมาแล้วก็เลยเสียดายก็เลยแบบเออต้องใช้ใช้มันไปนะคะแต่ที่แอมนะคะใช้แล้วชอบนะคะจะเป็นอันนี้ทุกคนมันเป็นของ The Face Shop นะคะซึ่งอันเนี้ยแอมซื้อตั้งแต่สมัยยังไม่เข้าไทยนะคะจนตอนนี้เข้าไทยมาแล้วมันจะเป็นหัวแบบนี้ค่ะทุกคนซึ่งเวลาที่เราใช้อะเราจะเปิดหัวเหม่งออกใช่ปะแล้วก็จะลูดกดกดไปเห็นปะเนี่ยเห็นปะ คือมันจะเป็นสีที่แบบไม่ใช่ปื้ดๆเหมือนเมื่อกี้ค่ะที่เป็นแบบน้ำๆอะแต่มันจะเป็นแป้งๆเพราะฉะนั้นมันจะดู ไม่ไม่ไม่จริงจังเหมือนอันที่เป็นน้ำๆทุกคนเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลยเห็นปะซึ่งอันเนี้ยเป็นอันที่เราใช้แล้วชอบนะคะแล้วก็ราคาแบบไม่แพงด้วยนะก็นั่นแหละเป็นของนะคะที่เราใช้แล้วไม่ค่อยอินแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วไม่ซื้อใส่ซ้ำแล้วนะถ้าเกิดใครมี item ไหนที่ เป็นเหมือนแอมหรือใช้แล้วรู้สึกไม่ค่อยอินไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะเพื่อนๆเขาจะได้ไปอ่านกันนะคะตามนั้นเลยนะก็หวังว่าทุกคนนะคะคงจะชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วถ้าเกิดว่ามีของชิ้นไหนที่มันดีหรือมีของชิ้นไหนที่เราใช้แล้วไม่อินเดี๋ยวจะมารีวิวกันใหม่นะคะซึ่งขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะและอย่าลืมคลิกไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย